สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าทุกคนเด้ มา มา มื้อนี้กับเมนูตำถั่วทุกคน ตำถั่วแล้วก็ทอดมัน นี่ทอดมัน แม่บ้านเพิ่นทอดให้ กับปลาค่อทอดพี่น้อง นี่ผักกับผักแกล้มก็สิมีมะระ แล้วก็มีหน่อไม้หน่อยหนึ่ง แตงพี่น้อง มา มา บ่หลายใหญ่ห่าง แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย กับตำแตงมื้อนี้ หม่องเก่าหม่องเดิมแหละ กินคนเดียวคือเก่า อยู่หลังโรงงานนี่ กับข้าวเหนียวขาดบ่ได้ กับบรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดทุกคน อบอ้าว มา มา คำแรกแหกหมานนี่ ตำถั่วทุกคนเอ้ย ตำถั่วแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ กินตำถั่วกันนี่ คำแรกแหกหมาน ทอดมัน แม่บ้านปั้นก้อนใหญ่ๆ เลย ตำถั่วปูปลาร้าทุกคน ปลาค่อใส่เบ็ด พอได้กินอยู่ ใส่เบ็ดก็ได้ ปักเบ็ด ใส่คำใหญ่เลยคน ลืมเอาบ่วงมา แซ่บ โอ้ สุดยอดทุกคนเลย กินบ่ปากบ่ติง แซ่บคักอีหลี โบราณเขาว่า เวลากินห้ามเว้า เพิ่นว่า เดี๋ยวสิบ่ทันหมู่ เพิ่นว่าเด้ มัน โอ้ แต่มันสดๆ ทุกคน สุดยอด จ้ำน้ำเป๊ะๆ นัวเป็นนัวเลย เหนียว จ้ำน้ำ คำสุดท้ายทุกคนนะ สุดยอด นัว นัวแฮง เข้าเลยหลายเติบทุกคน เอาพี่น้อง <coughs> อิ่มหนำสำราญกับตำถั่วมื้อนี้ โอ้ แซ่บแฮง เอา คลิปนี้ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ฝากช่วยกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะทุกคน เอา สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคน อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี